วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายประภาสคงเอียด อธิบดีกรมธนารักษ์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกิจกรรมเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดองค์ความรู้ประวัติศาสตร์กำแพงเมือง คูเมือง เสวนาใต้แสงจันทร์ การแสดงใต้แสงดาว และกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวบริเวณกำแพงเมือง คูเมืองเก่าน่าน ภายใต้แนวคิด กาดกำแพงเมืองเก่าน่าน ปีที่สอง ตอน Creative Lighting จุดไฟแห่งความคิดสร้างสรรค์ แสงสีแห่งกำแพงเมืองเก่าน่าน
เมื่อปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา กรมธนารักษ์ได้มีโอกาสจัดโครงการกิจกรรมเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ประวัติศาสตร์ กำแพงเมือง คูเมือง ณ เมืองน่าน จังหวัดน่าน ในปีนี้กรมธนารักษ์จึงมอบนโยบายให้กองส่งเสริมและพัฒนาทรัพย์สินมีค่าของรัฐ จัดโครงการต่อเนื่องเป็นปีที่สองติดต่อกัน เพื่อเป็นการต่อยอดองค์ความรู้และบูรณาการความร่วมมือในการพัฒนาพื้นที่กำแพงเมืองคูเมือง ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
การจัดกิจกรรมเพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ประวัติศาสตร์กำแพงเมือง คูเมือง เป็นนโยบายหนึ่งของกรมธนารักษ์ที่ต้องการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติ ผ่านเรื่องราวสามมุมมอง กิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นน่าน กิจกรรมออกร้านผลิตภัณฑ์พื้นเมือง เพื่อเป็นการสนับสนุนการสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยเน้นการมีส่วนร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ตั้งกำแพงเมือง คูเมือง ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองน่าน สำนักงานพื้นที่พิเศษ หก องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
จังหวัดน่านเราเป็นเมืองเก่าที่มีชีวิตที่มีอายุเก่าแก่กว่า เจ็ดร้อย ปีนะครับ แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีความเข้มแข็งทางด้าน วัฒนธรรมครับ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ส่วนใหญ่เราก็ยังรักษาเอาไว้ได้ รวมถึงบริเวณกำแพงเมืองแห่งนี้ ซึ่งเป็นเพียงหนึ่งเดียวในภาคเหนือที่ยังรักษา รักษาของเมืองเอาไว้ได้นะครับ ในนามของจังหวัดน่านก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่ได้มาเยี่ยมชมจังหวัดน่านในครั้งนี้ แล้วก็หวังว่าในโอกาสต่อไปในอนาคตเราก็จะได้มีโอกาสต้อนรับทุกๆท่านอีกนะครับ เพราะว่าจังหวัดน่านเราเนี่ยเที่ยวได้ทุกฤดูครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะได้มีความสุข มีความสะดวกสบายที่ในระหว่างเยี่ยมชมจังหวัดน่านครับ ขอบคุณครับ
กำแพงเมืองคูเมืองเป็นสถานที่สำคัญและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์การตั้งถิ่นฐานของชุมชน มีความเป็นอัตลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมเฉพาะตัวที่สะท้อนรากเหง้าของศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือดัดแปลงสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติเพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง เช่นป้องกันข้าศึก ใช้เป็นระบบระบายน้ำของเมืองในอดีต ปัจจุบันเสื่อมสภาพตามกาลเวลาเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินและเป็นที่ราชพัสดุ โดยมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ และกรมธนารักษ์มีหน้าที่สำรวจเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นที่ราชพัสดุ โดยตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมธนารักษ์ได้มีการสำรวจและให้การรับรองขอบเขตที่ดินกำแพงเมืองคูเมือง แล้วจำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ แห่ง
คือกำแพงเมืองคูเมืองของจังหวัดน่านเนี่ยถือว่ามีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับและเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม และประกอบกับจังหวัดน่านเนี่ยจะมีการขับเคลื่อนให้เป็น Creative City นะครับนั่นก็คือเป็นเมืองที่ เจริญรุ่งเรืองในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมรวมทั้งในเรื่องของศิลปะหัตถกรรมอะไรต่างๆด้วยนะครับในปีนี้เนี่ยนะครับ จะมีอยู่สองที่ด้วยกัน วันนี้ก็เป็นที่แรกครับคือที่จังหวัดน่านและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่จังหวัดสงขลานะครับในโอกาสต่อไปถ้าเกิดว่ามีโบราณสถานไม่ว่าจะลักษณะกำแพงเมืองคูเมืองหรือโบราณสถานในส่วนอื่นที่จะดำเนินการเพื่อให้กรมธนารักษ์เนี่ยเข้าไปดูแลในส่วนนี้นะครับก็เป็นภารกิจโดยตรงของกรมธนารักษ์นะครับอันนี้คือภาพใหญ่ในการที่จะดูแลบำรุงรักษาสิ่งที่มีคุณค่าเชิงประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันนะครับ เพื่อ ดำรงอัตลักษณ์หรือคุณค่าทางวัฒนธรรมของประเทศชาติของเราไว้ครับ
กรมธนารักษ์จะจัดโครงการสัญจรไปตามภาคต่างๆ ที่เป็นพื้นที่ตั้งของกำแพงเมือง คูเมือง เพื่อมุ่งเน้นให้ประชาชน โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่เกิดความรู้ความเข้าใจ ในการอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่กำแพงเมือง คูเมือง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ทั้งในเชิงเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม จำเป็นต้องมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญคือความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และชุมชนในพื้นที่ ในการอนุรักษ์และพัฒนากำแพงเมือง คูเมือง เพราะชุมชนท้องถิ่นจะเป็นผู้ที่สานต่อการพัฒนาพื้นที่ให้เกิดความยั่งยืนต่อไป